ไหนๆก็มีโอกาสออกมา test โดรนนอกสถานที่แบบนี้กันแล้วฮะ วันนี้ผมเลยตอบคำถาม คนที่มีคำถามว่าเฮ้ยมือใหม่จะใช้โดรนเนี่ยแล้วใช้อะไรไม่เป็นเลย มันมีโหมดอะไรบ้างฮะที่อำนวยความสะดวกให้กับเราฮะ อย่างเช่นโหมดที่เขาสามารถเลือกรูปแบบแล้วบินให้เองเลย มีหรือไม่ฮะ หรือว่าใครที่ถ่ายไม่เป็นเลยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะบินชนเราหรือว่าโดรนจะบินชนตึกสิ่งของต่างๆ หรือไม่ฮะ วันนี้ไปดูกันครับ
Quick Shot นะครับหรือ Master Shot เนี่ยมันจะจับได้ก็มีวัตถุนะครับคนนะครับหรือว่า สิ่งของต่างๆ หรือยานพาหนะรถเรือก็ได้เหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างตอนนี้พี่มาร์ทนี่ที่เขายืนอยู่นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกเราแตะได้เลยครับโฟกัสเขาจะล็อกอยู่ที่ แบบที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกโหมดตรงนี้ได้เลยครับเราจะเป็นอะไรถ้าเรา dolly นะครับจะบินถอยหลังขึ้นเฉียง rocket นะครับบินขึ้นตรงนะครับ Circle คือบินกลมๆนะครับ กับ Helix เนี่ยบินวงกลมกันแต่จะค่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆเหมือนก้นหอย นะครับมุมแมลงจะเบี่ยงออกไปไกลก่อนแล้วค่อยกลับมาใกล้ หรือ asteroid นะครับก็จะบินขึ้นสูงจน ด้านบนสุดจะถ่ายภาพ 360 องศา กลับมาประมวลผลให้นะครับผมยกตัวอย่างเป็น Helix นะครับ Helix เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้บินซ้ายหรือขวาในโหมด Quick Shot ต่างๆนะครับเราเพียงแค่แตะ นี่ในการเลือกซ้ายขวา หรือว่าระยะทางที่จะไกลสูงสุดที่เขาจะบินได้นะครับเราเลือกไว้ 30 เมตรนะครับบินด้านขวานะครับกดสตาร์ทนะครับแล้วเขาจะ record ให้เองเลยแล้วก็บินให้เองโดยอัตโนมัติด้วย นะครับตามตัวอย่างครับผม ครับถ้าเราจะเป็นในตัวของ วิดีโอธรรมดานะครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า Active Track นะครับในการลากนะครับเราก็เลือกวัตถุนะครับหรือว่าบุคคลนะครับต่างๆเขาจะขึ้นมาให้นะครับจะมี3โหมดย่อยนะครับ Active Track ในการติดตามต่างๆนะครับหรือว่า POI เนี่ยจะต่างกับ Circle นิดนึงนะครับใน Quick Shot ตรงที่ว่าเราสามารถเลือกความเร็วของโดรนได้ครับ ในมุมซ้ายหรือขวานะครับแล้วก็บินเรื่อยๆจนกว่าเราจะสั่งหยุด นะครับแต่ถ้าเป็น Circle ใน Quick Shot เนี่ยเขาจะบินแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเป็น POI ให้ดูนะครับไปทางด้านขวานะครับความเร็วประมาณเร็วระดับหนึ่งนะครับมันก็จะไปค่อยๆไป นี่ นะครับ ช่วงที่ถ่ายนะครับสำหรับ POI เนี่ยนะครับหรือ Point of Interest เนี่ยนะครับ แบบนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้โดรนเขาจะไป เรื่อยๆนะครับแบบว่าค่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆตามแบบที่เดินออกไปนะครับหรือวัตถุต่างๆนะครับ
เขาจะลองแบบว่าสมมติเฮ้ยฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอยากให้ DJI บินใส่หน้าเราเลยอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันทำไม่ได้ถูกไหมมันจะหลบเองสมมติพี่ลองบินใส่ตัวเอง
ไม่ได้ครับ นะครับผมยกตัวอย่าง ได้ครับผมจะบินชนผมตัวเองเลยนะครับ
เฮ้ยกูหลบกัน
เรากดดันแค่ด้านหน้านะครับนี่มาเห็นไหมครับ
อุ้ย
เขาจะหาช่องทางว่างแล้วก็เลื่อนหลบให้เอง
อุ้ย อุ้ย
นี่นะครับผมยังไม่ได้ไปยุ่งกับจอยสติ๊กฝั่งนี้เลย
แล้วถ้ามันเป็นตึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่
หลบให้เหมือนกันครับ
บินขึ้นไปชั้น82เพื่อข้ามตึก
ตึกสูงเท่าไหร่เราบิน มีอยู่3ทางนะครับไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ขึ้นข้างบน
เดี๋ยวมันหลบเองแหละ
หลบให้เองครับ
ไม่มีทางแบบไป จะใส่อะไรไม่มี
ไม่มีครับหลบให้เองโดยอัตโนมัติเลย อันดับแรกนะครับในการจะตั้งใช้งานนะครับเราต้องกดเข้ามาที่เมนูก่อนนะครับ
อืม อือฮึครับ
เราเลื่อนมาที่การ control
ครับผม
นะครับมันจะมีในตัวของ Button Customize นะครับในการเลือกปรับนะครับในโหมดของตัว C1 และ C2
อ๋ออยู่ข้างหลัง
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตัวนี้นี่ผมตั้งไว้ C2 นะครับในการตั้งเป็น Cruise Control นะครับเมื่อความเร็วได้ที่นะครับแล้วผมกดปุ่มตัว
Cruise Control ครับ
C2 นะครับ
ตอนที่เราบินไปเลื่อนมันไปอยู่แล้วเราแตะ
ใช่ครับ
C2 ด้วย
แต่ปุ๊บ ใช่เหมือนรถยนต์เลยครับเราเหยียบคันเร่งปุ๊บกดปุ๊บยกเท้าออกใช่ไหมครับตัวนี้เหมือนกันครับเราเร่งอยู่เดี๋ยวผมขอยกเลิกก่อนนะครับ
โอ้โห อ่า
ตัวนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับความเร็วจะยังไม่มี
อ่า
นะครับผมดันเดินหน้านะครับความเร็วจะเพิ่มเข้ามานะครับผมกด cruise control ปั๊บ ความเร็วจะล็อกอยู่ที่ตอนนั้นที่เราทำอยู่ได้เลยนะครับนี่
โอ้โหมันจะชนเราไหมฮะเนี่ยโอ้โห
มีเซ็นเซอร์ครับเขาก็จะเบรกให้อัตโนมัติใช่ครับผม
<laughs> โอเคไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เท่าที่เห็นนี่คือเซ็นเซอร์มันเยอะมากมันจะไม่ชนอะไรแน่นอน
ประมาณนี้ ไม่ชนแน่นอนครับนะครับในตัว Mavic 3 Pro Series เนี่ยมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดรอบด้านเลยซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างมีครบหมดเลย
ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เอาไปใช้กันได้สำหรับ
นะครับ
Cruise Control
ใช่ครับผม
และนี่คือโหมดต่างๆในโดรนฮะจะเห็นว่าเขาออกแบบได้ดีมากแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งนะสำหรับคนที่อาจจะบินไม่เป็นเลยไม่เคยใช้โดรนมาก่อนเลยก็สามารถจะบินได้แล้วก็ถ่ายออกมาสวยได้นั่นเองฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกไว้อย่างนี้ฮะยิ่งรุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่รุ่นราคาสูงเนี่ยก็จะมีโหมดพวกนี้เยอะมากขึ้นนะรวมถึงมีเซ็นเซอร์รอบตัวเยอะขึ้นฮะส่วนรุ่นล่างๆเนี่ยก็อาจจะมีเซ็นเซอร์แค่ด้านหน้าฮะแล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยอาจจะลดลงมานั่นเองครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ฮะทีมงานก็ต้องขอขอบคุณมากฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับผม